ถึงนี่เลยเหรอหัวเป็นแปดนะ
ถึง ถึง
โอ้กี่เมตรวะเนี่ย หนึ่งสองสาม ประมาณสามเมตรนิดๆทีนี้ในส่วนของแปลงเราตอนนี้ก็คือ เราให้ความสำคัญเรื่องน้ำเป็นหลักแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ การขอโครงการสระ
ครับ
เราขอยังไง ถ้าแบบชาวบ้านทั่วไปเขาอยาก ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับน้องโบลิ่งนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็วันนี้เรามาในส่วนของงานเกษตรทันใจเราครับมาติดตามแปลงของน้องโบลิ่งกันนะครับ
ครับ
อ่าน้องโบลิ่งช่วยเล่าประวัติ แปลงนี้ก่อนคิดไงคิดยังไงถึงปลูกทุเรียนตรงนี้
ก็หนึ่งอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เป็นพื้นที่น้อยถ้าทำเกษตรอย่างอื่นก็ดูแล้วว่า มันคง ไม่เหมาะก็อยากปลูกทุเรียนดู
ครับ
ครับแล้วก็ เริ่มซื้อพันธุ์มาปลูกก็ปลูกแบบไม่มีความรู้ครับ
อ่า
ปลูก ไปเรื่อยแล้วก็น้ำก็ไม่ค่อยจะมีก็ขุดบ่อขุดอะไร
อันนี้มาขุดที่หลังใช่ไหม
พอเริ่ม ครับขุดทีหลัง
ก่อนหน้านี้แปลงเนี้ยปลูกกี่ต้น
สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ต้นเป็นที่อ่าลาดชันเนาะ
ครับ
ก็แบ่งตัดเป็นคอนทัวร์ไป
ครับ
ของเดิม
ครับ
แปลงเนี้ย เรื่องการวางระบบน้ำเป็นยังไงบ้าง
ของเดิม
ของเดิมของเดิมก่อนของเดิม
ของเดิมก็ผมใช้หัว แบบทั่วๆไปปกติครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ปัญหาก็ทุเรียนใหญ่ไม่สม่ำเสมอกัน
เพราะว่า
เพราะว่าน้ำ แรงดันน้ำน่าจะไม่ไม่พอครับ
เอ่อที่เจอก็คือว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยน้ำมันออกเยอะเนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้แหล่งน้ำใช่ครับ
แล้วก็ข้างบนออกน้อย อ่าแล้วมันก็ออกน้อยแล้วมันอยู่ที่ข้างล่าง
ใช่ครับ ครับ
ถ้าดูจากสภาพพื้นที่เราตอนนี้ก็คือข้างบนก็ยังเล็กอยู่เนาะ
ครับ
คิดยังไงถึงเปลี่ยนหัวฟินแปด
ก็ไปดูแปลงของที่อื่นมาครับแล้วก็เขาแนะนำมาว่ามันชดเชยแรงดันแล้วก็ ถ้าน้ำจ่ายสม่ำเสมอทุเรียนก็จะโตเท่าๆกัน
ครับ
ครับก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูครับ
น้องโบลิ่งเปลี่ยนมานานหรือยัง
เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วเนาะเห็นความแตกต่างหลังจากเปลี่ยนหัวเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็ มันไล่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 โตทันทันกันครับ
ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกันครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ข้างบนนี้ก็ดูแกนๆหน่อย
ใช่ใช่
พอถ้าถ้าเทียบ อ่าช่วงหน้าหน้าหน้าร้อนเนาะที่ผ่านมา
ครับ
ที่โบลิ่งเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือว่าที่ใช้หัวท้องตลาดทั่วไปก็คือก็มีปัญหาเรื่องซันเบิร์นอะเนาะ
ครับซันเบิร์นครับเป็น
คือปลายใบไหม้แห้งเนาะ
ครับ ครับทุกต้นเลยครับ
แต่ตอนนี้ก็คือปีนี้ไม่เห็นเลยไม่เจอ
ไม่ ไม่มีครับไม่เจอสักใบครับ
ก็ผ่านมาปีหนึ่งก็ไม่เจอเลย
ครับไม่เจอครับ
เพราะว่าตรงนี้ก็คือ วงน้ำเป็นยังไงอ่าพอใจไหมเห็นวงน้ำไหม
พอใจครับ สสี่เม็ดขั้นต่ำครับ <laughs> ครับ
สี่เมตรเลยนะรัศมีของแปลงนี้
ครับ
ข้างบนก็สี่เมตรเหรอ
ข้างบนนี้ประมาณสามเม็ดครับ
สามเมตรข้างล่างนี่ประมาณสี่เมตร
ครับ ครับเพราะว่ามันยังมี
ก็มันอยู่ที่แรงดันด้วยอันนี้
มันจะมีหัวเก่าอยู่อีกยังไล่เปลี่ยนไม่หมดครับอ่าครับ
อ่า อ๋อ อ๋อแปลงนี้ของน้องโบลิ่งก็ยังมีหัวเก่าอยู่เนาะ
ครับมีมีครับ
ก็มาอยู่ด้านบนซะด้วย
ครับ
แต่จริงๆก็ มันก็หัวฟินแปดไปชดเชยแรงดันให้เนาะถูกไหมมันก็เลยทำให้หัวนี้ออกมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ ครับ
จากแต่ก่อนก็ออกน้อย แต่ทีนี้ไอ้ลักษณะการใช้หัวผสมร่วมกับหัวฟินแปดที่จริงมันก็ไม่ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็มันจะทำให้เหมือนลักษณะของน้ำอ่าการชดเชยน้ำเนี่ย
เรื่องนั้นไม่พอครับ
อ่ามันออกมันก็จะมาออกไอ้หัว หัวหัวเนี่ยที่มันไม่ได้ชดเชยแรงดันอะ
ครับ
ที่ที่เราที่เรามาติด อันนี้เดี๋ยวน้องโบลิ่งก็น่าจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับก็น่าจะเหลืออีกประมาณ
เปลี่ยนเป็นหมด
ยี่สิบ กว่าหัว
ครับหมดแล้วครับครับครับ
ใช่ไหมครับ ก็ความแตกต่างของน้ำ สำหรับต้นที่อ่าแปลงที่ใช้หัว ฟินแปดด้วยกับหัวอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือปริมาณน้ำได้ไม่เท่ากัน
ครับ ครับไม่ต้อง
นะแล้วก็ อ่าหัวที่มันไม่ได้ชดเชยแรงดันน้ำก็จะออกมากกว่าปกติ
ครับ
แต่ทำให้หัวฟินแปดเราก็ออกน้อยลง
ครับ
นะครับ มันก็เลยทำให้การบริหารจัดการก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อัตราการซึมน้ำก็จะแตกต่างกันด้วย
ครับ
ทีนี้เดี๋ยว ยี่สิบ หัวที่เหลือก็ เอามาใส่ทีนี้เดี๋ยวพี่ว่าน่าจะเห็นความแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับ
เพราะเมื่อก่อนเราใช้หัว
ไอ้ปัญหาเรื่องน้ำออกน้อยมีไหมตรงนี้ ก่อนนี้ก่อนอันนี้มีมีปัญหาเรื่อง ปริมาณน้ำ
ปริมาณน้ำใช่ใช่ออกน้อยแต่พอใช้หัวฟินนั้น
ที่ออก
น้ำมันวงมันจะกว้างกว่าแล้วก็มันจะละเอียดกว่าครับ
อืม
ครับ
ความชื้นที่เราสังเกตเป็นไง ที่ดินที่แปลงเราเป็นที่ลาดชันเนี่ย ความชื้น ความชื้นของดินก่อนนั้นเนี่ยเป็นยังไง เห็นความแตกต่างไหม
เห็นครับเห็น
มันมันมันแตกต่างที่เขาที่เรารู้สึกเป็นยังไง
ฉ่ำขึ้น
มันฉ่ำมัน
มัน
ชื้น
ชื้น
มัน มันดูเขียว หมดอ่ะ <laughs> อ่ามันอยู่แบบ
มันดูเขียวหมดนะ คือทั้งหญ้าทั้งต้นทั้งต้นทุเรียนเราด้วย
ใช่ใช่ ครับมันมันสดชื่นนะพูดง่ายๆมันสดชื่นนะอ่าครับ
<laughs> เออมันดูสดชื่นขึ้นอ่าฮะ
เมื่อก่อนมันจะเป็น แบบไม่สม่ำเสมอแล้วก็มัน
อืม
ตรงนู้นมันแห้งบ้างมัน
ครับ
มันไม่บ้างครับ
เดี๋ยวเดินไปดูต้นนู้นที่โบลิ่งบอก
ทีนี้ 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 ทีนี้ก่อน
เกือบจะตุยแล้วอ่ะต้น
แปลงเนี่ยแปลงเนี่ยมันมี เราเพิ่งขุดสระ
ครับ
น้ำใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ความสำคัญของเรื่องระบบน้ำนะครับ ก็คือต้นทุนน้ำ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
น้องโบลิ่งก็เลย ก่อนอันนี้ก็คือใช้บาดาล
ใช้
ใช่ไหม
ใช้น้ำบ่อก่อนครับ
อ๋อ น้ำบ่อก่อน
ขุดบ่อแล้วก็ใช้บาดาลช่วย
ไม่พอ
ไม่พอครับ
ต้องขุดสระเพิ่ม
มาขุดสระครับ
สี่สิบต้นนี้ขุดสระนั้น กว้างยาวเท่าไหร่
กว้างยี่สิบเมตรครับยาวสาม สามสิบสองเมตรลึกสี่เมตรครับ
อืมลึกสี่เมตรนะ
ครับ
ก็คิดว่าอันนี้มีน้ำซึมขึ้นมาด้วยเนาะตอนขุด
มีครับมีครับ
ก็คิดว่าน้ำอ่าสำหรับต้นทุเรียนสี่สิบ สี่สิบสี่ต้นเนาะแปลงนี้
ครับ
กับปริมาณสระน้ำเดี๋ยวลองค่อยมาคำนวณดูว่า
อันนี้ดูข้างล่างข้างบนแตกต่างกันนะต้นทุเรียน
พอ
คือพร้อมกัน
อันนี้ต้นเท่าอายุเท่ากันหมดเลยเนาะ
หมดหมดครับ
ข้างล่างข้างบน แต่ดูข้างล่างนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้หัว ทั่วๆไปนะครับ น้ำมันจะออกมาก ความชื้นมันก็เลยสะสมได้ดี แต่ข้างบนน้ำมันน้อยกว่านะครับ เพราะว่าด้วยความชันของของพื้นที่นะครับ แล้วก็อันนี้
เนี่ย ถึงนะถึงนะ
ถึงนี่เลยเหรอหัวเป็นแปลนะ
ถึง ถึง
โอ้กี่เมตรวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามเมตรนิดๆอ่า
ถึงถึง
รัศมีนี้สบายสบายเลยสองหัว แปลงนี้เป็นดอกหรือยัง
ก็ เป็นแล้วครับ
ปีที่แล้วเป็นแล้ว
เป็นเป็นลูกแล้วด้วยครับเป็นแล้ว
ตอนอายุกี่ปี
ตอนสามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งเป็นแล้ว
ครับ
ปีนี้ก็ เริ่มน่าจะมา
ครับ
น่าจะมาอีกนะ
มาแล้วข้างบนมา
อืมทีนี้ในส่วนของแปลงเราตอนนี้ก็คือ เราให้ความสำคัญเรื่องน้ำเป็นหลักแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ ในส่วนของเรื่องการจัดการทีนี้ก็คือ มีการขุดสระเพิ่มแล้วบาดาลเราก็มีพร้อมถ้าน้ำนั้นแห้งเราก็เอาบาดาลมาเติมลงได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เห็นว่าจะมีเปลี่ยนท่อนิดหน่อย
ครับ
เพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะ ขยายท่อให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสระกัน สระน้ำ สระน้ำนี้ขุดมานานหรือยังครับ
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
เดือนเดียว
ครับ
ช่วงหน้าแล้งไม่มีฝน
ครับ
น้ำซึม
ครับ
อันนี้ไม่มีน้ำเติมอะไรเลยนะน้ำซึมเลยนะ
ไม่มีครับไม่มี
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองเมตรอะเนาะ
สามครับ
ตอนนี้สามเมตรแล้วเหรอ
เกือบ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 เพราะมันสี่เมตรกว่า
อ่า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 
มันมันไม่มีสี่เมตรเป๊ะหรอก
การขอโครงการสระ
ครับ
เราขอยังไง ถ้าแบบชาวบ้านทั่วไปเขาอยาก อยากอยากจะขุดสระเพื่อใช้ในทางการเกษตรเราไปรู้จักยังไงว่าเขามาช่วยยังไงสระนี้เอาเราเราเราใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เขา ก็ ส่วน ต่างจากสเปคที่ เขาให้มาครับเราจะทำอะไรเพิ่มเราก็
ครับ
เราก็จ่ายจ่ายเพิ่มเท่านั้นเอง
จ่ายเพิ่ม เราไปติดต่อหน่วยงานไหน
กรมพัฒนาที่ดินครับ
กรมพัฒนาที่ดินได้ได้ทุกที่เลยเหรอหรือว่ายังไง
เขตเขตนี้ได้ได้หมดครับ
อ่าฮะ
ครับได้ได้ได้
ก็คือไปติดต่อกรมพัฒนาที่ดินเพื่อที่จะขอ
ครับ ว่าเราจำเป็นต้องขุด ทำเพื่อการเกษตรแล้วก็เขาจะมาดูพื้นที่ครับ
อ่าฮะ
เขาจะประเมินเพราะ
มีมีเอกสารอะไรมั่ง
ก็โฉนดที่ดินแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน
ครับ อืม
ครับ พอเขามาสำรวจเขาดูว่าโอเคเราใช้การเกษตรจริงๆเราเดือดร้อนแล้วเขาก็ ก็ทำให้ครับ
ทำให้เลย อ๋ออันนี้ก็ได้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะอ๋อเดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบน้ำกัน
ครับ
หลังจากมีแหล่งน้ำแล้ว ทีนี้ปั๊ม เห็น น้องบูลลิ่งบอกว่าไม่ค่อยชอบไฟฟ้าทั้งทั้งที่ไฟฟ้าก็มีเนาะ
ครับ
แต่อันนี้ถนัดเครื่องเครื่องเครื่องน้ำมัน
เครื่องน้ำมันครับ
รุ่นนี้กี่แรง
รุ่นนี้ เจ็ดแรงครับ
เจ็ดแรงนะแล้วก็เดินดูดสองออกสอง
ครับ ครับ
ใช่ไหม ดูดสองออกสองอ่า
ดูดสองออกสองครับ ท่อเมนสองนิ้วครับ
ที ทีนี้ปริมาณการเปิดใช้แปลงเนี่ยครั้งหนึ่งเราเปิดน้ำเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับ
ก็มีสองหัวก็ได้น้ำสองร้อยลิตร
ครับ
ต่อต้นเนาะ ก็ ค่าน้ำมันเป็นยังไง เอาเอาก่อนนะเนี่ยที่เราเปลี่ยนมาก่อนก่อนจะเปลี่ยนเป็นหัวฟินแปดแล้วเรามาใช้หัวฟินแปด
ครับ
ค่าน้ำมัน ลดลงไหม
ลดลงครับเพราะว่า เราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเกินไปครับ
ก่อนอันนี้ก็คือต้องโบเต็มที่เลย
ครับครับ
อ่าอันนี้ก็ ลดแรงในการเร่งเครื่อง
ลดแรงครับ ครับ
นะครับก็ประหยัดในส่วนของเรื่องค่าน้ำมันด้วย
เพราะมันต้องอัดขึ้นเขา
ครับ ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้มันต้องอัดขึ้นขึ้นไป
ขึ้น
ทีนี้ไอหัวที่ไอตัวเนี้ยไม่มีเกินแน่นอนเพราะว่าสเปคเขาร้อยลิตร
ครับ
นะก็จะมีตัวแผ่นไดอะเฟรมที่อยู่ด้านในนะครับ
แต่ แต่
ก็เป็นตัวบังคับ
แต่พอ
ปริมาณน้ำ
จ่ายละเอียด <laughs> จ่ายละเอียด
อ่าตรงนี้เม็ดน้ำก็จะซึม
ครับ
ได้ดีด้วยเหมือนที่น้องโบลิ่งบอกก็คือมันซึมมีความชื้น
เนี่ยอังกฤษขนาดดินเป็นหินนะมันไม่มีที่หญ้าตายเลยขึ้นเขียว
อ่าฮะ ดู
เพราะว่ามันมันถึงกันหมด
ขนาดว่าเข้าร้อนนะ
อืม
ครับ ถึงถึงกันหมด
ทีนี้แปลงนี้ก็ต่อไปนี้ถ้า ให้ไปกับระบบน้ำได้ด้วยนะ
ครับ
หวานเจี๊ยบเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องติดตั้งถ้าจะปรับปรุงเรื่องเอ่อระบบ ตรงนี้ใหม่เนาะก็อาจจะหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมพอเราเป็นแหล่งน้ำอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีตัวกรองเพิ่มเติม
<laughs> ครับ ครับ
ที่ลักษณะลาดชันอย่างเงี้ยควรติดตั้งอ่าแอร์วาล
แฮวาว
ทุกแถวเลยติดไปเลย แล้วมันกันเวลาเวลาเราปิดเครื่องมาอะไรการที่ว่าลม
อากาศลมครับ
อาอากาศมันจะดูดกลับดูดอะไรมันทำให้ท่อมันกระชากมันอะไรด้วย
ครับ
มันก็จะลด ปัญหาตรงนั้นแล้วก็ น้ำที่ผลักขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีอากาศ
อืม
ไอตัวแอร์วาล์วมันก็จะช่วยไล่อากาศ
ครับ
ไปในตัวด้วยมันทำให้เครื่องเราทำงานเบาขึ้น
อืม
น้ำเดินได้เต็มท่อแล้วก็เต็มประสิทธิภาพได้แรงดันเต็มที่
เนี่ยบางทีเวลาปิดเครื่องหัวสปริงเกอร์ ได้ยินเป็นเสียงลมเลยครับ
สะเทือนเลย อ่า
<laughs>
ก็อาจจะต้องเนี่ยแหละแนะนำก็คืออาจจะต้องติดติดตัวแอร์วาล์ว
ปลาปลาถ้าโตโตไม่ดีหลุดครับ
ใช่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 
หลุดหลุด
ก็คืออาจจะติดตรงหน้าเครื่องสักตัวหนึ่ง
ครับ
พอขึ้นมาแถวหนึ่งก็สักตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปที่จุด
เนี่ยติดที่เมนเพราะว่าที่เมนเมนเมนมันสองนิ้วตลอด
อ่า ใช่ใช่ อาจจะถ้ามีตังค์หน่อยก็ติดทุกแถวเลยเพราะแปลงเราเล็กๆตัวไม่กี่บาท
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้เราก็ติดต่อทาง ทีมงานเกษตรทันใจเราได้
ครับ
ก็มีตัวแทนขายก็อยู่ที่ร้านพงเกษตรภัณฑ์นะครับทีนี้ ในส่วนของวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบลิ่งมากนะครับที่
ครับ
มาแนะนำแล้วก็ มีอะไรอยากบอกเกษตรกรเพิ่มเติมไหมสักนิดนึงสักนิดนึงเกี่ยวกับหัวฟินแปด
ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดูครับ
อ่า
อ่าครับมันประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะแล้วก็เห็นผลครับ
เห็นผลเลยนะ
เห็นผลเห็นผลครับ
อันนี้ยืนยัน
ครับยืนยัน
แล้วเรามองเรื่องเรื่องราคาเป็นไงมันมันสูงไหม
ราคาแรงไหมราคา
กับ
ราคาเล็งไหมก็สูงกว่าท้องตลาดแต่ผมว่าใช้ซื้อทีเดียวใช้ได้ยาวอ่ะ
อ่า
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนแบบหัวตลาดบางครั้งผมผมเปลี่ยนหลายครั้งมันกรอบมันแตกอ่ะ
ครับ
โดนแดดว่าต่อแต่นี้
อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะยังไม่
อันนี้สภาพมันยังใหม่เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนใหม่เลย ปีนึงเหมือนใหม่เลย
ครับแต่เขาบอกว่าใช้ได้ยี่สิบสามสิบปีก็ผมว่าโอ้คุ้มแล้วครับ
<laughs> โอเค
ครับ
ได้ยังไงก็ฝากทีมงานเกษตรทันใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณน้องบูลลิ่งมากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ